มาที่ Ginola ยิงตรงนี้เลย
เฮ้ย
ละกันโอ้โห
โคตรโหดครับ อันนี้ถือว่าเป็นการรีวิว Ginola ไปในตัวนะครับ โหดเหลือเกินครับไม่รู้ท่านผู้ชมแลกกันหรือยังนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมากันในคอนเทนต์แข่งกันระหว่างพ่อลูกนะครับ กับช่อง FC Mobile My Game นะครับ มาดูกันว่าพ่อกับลูกใครจะชนะนะครับ เอาล่ะเรามาดูทีมกันก่อนเลยนะครับ ในทีมของเตอร์มีใครบ้างนะครับลูก
ทีมของผมนะครับผมมี กองหน้าเป็น Ginola ครับผม กับคาวาลัสเป็นปีกซ้ายครับผมแล้วก็เชฟเชนโก้ไปยืนปีกขวาครับผม ส่วนกองกลางเป็นกุลิตครับผม แล้วก็ตูเล่กับเวียร่าครับผมยืนคู่กัน
อย่าครับอย่าอ่อนให้พ่อครับจะเอาฟันไดขึ้นไปเป็นกองกลางไม่เอานะลูก
กดผิดครับกดผิด
ครับผม โอ้มีตูเล่ด้วยเหรอครับ
มีครับผม
โอ้มี Ginola ด้วย
ครับ
โอ้ Ginola นี่เล่นเป็นยังไงครับเนี่ย
โหครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยตัวนี้ครับ
ครับแล้ววันนี้จะยิงพ่อกี่ลูกครับเนี่ย
เก่งอยู่แล้ว
Ginola
ไปก่อนสัก2-0ก็ได้ครับ
2-0นะครับก็ท่านผู้ชมครับปกติลูกชายผมก็จะเล่นเก่งกว่าผมเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วเขาเพิ่งเปิดได้ Ginola มาด้วยเนาะ แล้วถ้าใครชนะได้อะไรดีครับลูก
ตังแล้ว
ตังเหรอครับโอ้ไม่เอาไม่ได้ผิดกฎหมายก็ไม่กด YouTube หรือเปล่า
อ๋อ
ห้ามนั่นกัน
ผมก็นึกไม่ออกเลยครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเอาเป็นว่าอย่ายิงพ่อเยอะแล้วกันนะครับผมตอนนี้เอาขำๆเฮฮากันนะครับ
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาละครับ OVR ใกล้เคียงกันนะครับผม ของลูกชายจะมากกว่าเล็กน้อยนะครับที่กองกลางเนาะ แล้วก็กองหลังก็มากกว่า2หน่วย ทีมของลูกชาย แล้วก็อันนี้เป็นทีมของพ่อนะครับ ประมาณนี้ครับ
มี UC นะครับ
ทำไมบอลมันสีแดงครับลูก
ผมเปลี่ยนครับ
อ๋อเปลี่ยนเป็นบอลแดงเหรอเนี่ย ก็ยังดีไม่ใช่บอลเขียวนะครับเดี๋ยวมองไม่เห็น
ผลออกแล้วให้กุลิตครับ กุลิตฝาก มาที่ Ginola ยิงตรงนี้เลย
เฮ้ย
ละกันโอ้โห
โคตรโหดครับ อันนี้ถือว่าเป็นการรีวิว Ginola ไปในตัวนะครับ โหดเหลือเกินครับไม่รู้ท่านผู้ชมแลกกันหรือยังนะครับ โอ้โห
มุมนี้ยังเข้านะครับผม
ตีนควายครับยิงเข้าไปได้ยังไงครับ โคตรโหด
โอ้โห
เอาละครับลูกชายนำไปก่อนแล้วครับผม เอาละครับ9เคลียร์บอล ปึ๊บ ยูเซ เดบอย ดูลิครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับเซบิโอเปิดเข้ามา
ไปก่อนครับเวล่า มาให้คารัสเกเลีย ไปที่ Ginola อีกรอบครับ แล้วคืนกุลิตครับ ฝากโยนไปต่อที่คารัส หันไหมหันอยู่ ตรงนี้เข้าในอุ้ยไม่ใช่ตัวนี้โอ้โห
ไปครับ
เฮ้ยหลุดนั่นน่ะ
R9 ครับไม่เลยโอ้ยเด็กอาร์
เซฟไปก่อนครับ
โอ้โห
โอ้ยเซฟครับผมเดเคอา
DKR ครับ เป็น MVP แล้วครับแมตช์นี้ เอาละครับท้ายเกมแล้วครับ อย่างน้อยก็ไม่ให้โดนอีกลูกก็พอครับผม โอเคเดี๋ยวเล่นอีกสักแมตช์หนึ่งนะครับผม เอาละครับมาเข้าสู่แมตช์ที่2กันนะครับผม เป็นทีมเดิมนะครับผู้เล่นเหมือนเดิมก็อยากให้ผู้ชมนะครับคอยดู เหมือนรีวิวไปในตัวนะครับ Ginola นะครับ ตัวโหดตัวบั๊กของเรานะครับ
Ginola เทนไม่ถึง30นะครับผม
เทนเท่าไหร่นะครับลูก
เทน26ครับ
26เนาะเพราะว่าเทนให้เต็มไปเลยนะลูกน่าจะยิ่งเก่งขึ้นอีกเนาะเฮ้ยลักไก่แล้วครับโอ้โหนี่ชวนคุยครับโอ้โห
วัตถุดิบ <laughs> มันเป็นสูตรครับ ยังไง ยังไง
ไปแล้วครับ Eusebio ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อย่าให้หลุดอุ้ย
ตอกนิดนึงแล้วยิงโอ
ไม่นะ โอ้โห้
แมตช์นี้พ่อขอนำก่อนบ้างครับผม ยูเซก็
โดนสวนนิดเดียว
ถือว่าเป็นอันดับ2นะครับสำหรับผมผมว่า อันดับ2ส่วนอันดับ3ก็เป็น R9 นะครับอันดับ1 Ginola แน่นอนครับตอนนี้ top 3กองหน้านะครับ ไปแล้วครับดุงก้ามายังไงครับเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้
เอาไปยืนแบ็คขวานะครับตัวนี้
เอาแล้วหลุดเลย
โอ้โห
อุ้ยไปก่อนนะครับผม เลยครับดีอาเอ้า โยนขึ้นมา
แหมดุงก้าครับ แบ็คขวาเฉพาะกิจนะครับตัวนี้ไม่มีแบ็คขวาหรือใช้ดุงก้าไปก่อน
เอ๊ะ
ไปครับ R9 R9 โอ้โหไม่ได้ครับครึ่งแรก 1-0 ครับพ่อนำนะ
อุ้ยหลุด
โอ้ยโอ้ล้ำหน้าครับล้ำหน้า
โอ้ ย
<laughs> ตอนนี้โค้ชจับกบไปครับเมื่อกี้
<laughs> อุ้ย
อ้าวเสียฟาวครับโอ้โห ฟรีคิกครับระยะอันตราย ปั่นเข้าไหมครับผมกุลิตเหรอโอ้โหโดนหลอกครับพ่อโดนหลอก โอ้โห
เรียบร้อย
ชิโนล่าครับยิงชนใต้คานเลยครับ แข็งด้วยนะครับ Ginola วิดิตชนตูดเมื่อกี้ไม่ล้มเลยครับ
บอลเป็นใจนะครับ
ฟาวอีกแล้วครับผมนี่ซื้อกรรมการหรือเปล่าครับลูกเนี่ย
ไม่ครับผม
โอ้ จบเกมครับเสมอ 1-1 นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอนเทนต์พ่อกับลูกแข่งกันนะครับก็สรุปว่าลูกชายก็ชนะไป1แมตช์นะครับแล้วก็เสมอ1แมตช์ โอเคถ้าทุกคนชอบใจกับคอนเทนต์แบบนี้ก็อยากให้กดติดตามกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมกับช่องMy Game นะครับผม
จ่ายเข้ามาสวยงามครับ Ginola หลุดไปแล้วครับผม หลุดไปแล้วยิงเองไหมไม่เหลือครับผม อย่างคุ้มเลยตัวนี้นะครับผมใครบอกว่า 1,500 แต้มไม่คุ้ม ขอบอกว่าไม่ใช่นะครับ คาวาสกิเลีย โอ้โหจ่ายสวยมากครับ Ginola โอเคครับผม Ginola โอ้โหไปแล้วครับผม จ่ายขึ้นหน้า Ginola เอาละครับเวียร่าได้บอลยิงเองเลยไหมจ่ายโอ้โหแทงทะลุช่อง สุดยอดครับผม Ginola ยิงแล้ว